วัดบุคโล School proudly present Welcome to online lesson. โรงเรียนวัดบุคโล ภูมิใจเสนอ บทเรียนออนไลน์ by Teacher อาทิตยา Hello everyone. สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะคะ Welcome to online lesson. ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ วันนี้เรามาเจอกันในรายวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ เรามาเรียนกันในเรื่องของ Greeting การทักทาย ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลย Let's study now. ค่ะ ก่อนอื่นครูจะขออธิบายก่อนนะคะว่า การทักทายที่เราจะเรียนกันในวันนี้ ก็คือการทักทายในแต่ละช่วงเวลา หรือการสวัสดีกันในแต่ละช่วงเวลาที่แตกต่างกัน 4 ช่วงเวลาได้แก่ ช่วงเวลาแรกนะคะ Good morning Good morning สวัสดีตอนเช้า ถัดมา Good afternoon Good afternoon สวัสดีตอนบ่าย เราจะใช้ทักทายกันในช่วงหลังเที่ยงเป็นต้นไปนะคะ อีกอันหนึ่ง Good evening Good evening สวัสดีตอนเย็น อันนี้เราใช้ทักทายกันในตอนเย็น และช่วงเวลาสุดท้าย Good night Good night ราตรีสวัสดิ์นะคะ ใช้ทักทายกันในช่วงก่อนนอน หรือ before you go to bed หรือ before bedtime ช่วงเวลาก่อนนอนนะคะ ทั้งหมดนี้ 4 ช่วงเวลา ทีเนี้ยคุณครูมี 1 เพลงให้นักเรียนฟังนะคะ 1 บทเพลงให้นักเรียนฟัง ชื่อเพลง Good Morning ซึ่งในเนื้อเพลงนั้นจะมีคำทักทายทั้ง 4 ช่วงเวลานี้พร้อมทั้ง activity หรือกิจกรรมที่ให้นักเรียนได้ทำในแต่ละช่วงเวลา พร้อมที่จะฟังกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังเพลงกันเลย
Good morning, clap your hands, stamp your feet and spin around. Good morning, clap your hands, stamp your feet and spin around.
สวัสดียามเช้า พวกเรามาปรบมือ กระทืบเท้า 1 2 3 แล้วหมุนไปรอบตัว
Good afternoon, wash your hands, shake your head And spin around. Good afternoon, wash your hands, shake your head and spin around.
สวัสดียามบ่าย เด็กๆไปล้างมือ ผงกหัว
One, two, three.
แล้วหมุนไปรอบตัว
Good evening, take your bag, wave your hands and go back home. Good evening, take your bag, wave your hands and go back home.
สวัสดีตอนเย็น เราหยิบกระเป๋าขึ้นมา จากนั้นเราโบกมือลา แล้วกลับบ้านของเรา Good night, drink your milk, brush your teeth and close your eyes.
Good night, drink your milk, brush your teeth and
close your eyes. ราตรีสวัสดิ์ทุกคน เด็กดีดื่มนมก่อนนอน แปรงฟันตามแม่สอน จะนอนแล้วเราหลับตา
Good morning, clap your hands, stamp your feet and spin around. Good morning, clap your hands, stamp your feet and spin around.
สวัสดียามเช้า พวกเรามาปรบมือ กระทืบเท้า 1 2 3 แล้วหมุนไปรอบตัว
Good afternoon, wash your hands, shake your head and spin around. Good afternoon, wash your hands, shake your head and spin around.
สวัสดียามบ่าย เด็กๆไปล้างมือ ผงกหัว
One, two, three.
แล้วหมุนไปรอบตัว
Good evening, take your bag, wave your hands and go back home. Good evening, take your bag, wave your hands and go back home.
สวัสดีตอนเย็น เราหยิบกระเป๋าขึ้นมา จากนั้นเราโบกมือลา แล้วกลับบ้านของเรา
Good night, drink your milk, brush your teeth and close your eyes. Good night, drink your milk, brush your teeth and close your eyes.
ราตรีสวัสดิ์ทุกคน เด็กดีดื่มนมก่อนนอน แปรงฟัน ตามแม่สอนจะนอนแล้วเราหลับตา
เป็นไงกันบ้างคะไปฟังเพลงกันมาแล้วสนุกไหม ทีนี้คุณครูมีงานนะคะครูมีงานที่จะสั่งให้นักเรียนทำนะคะให้เรียนไปอัดวิดีโอคลิป การร้องเพลงนะคะประกอบท่าทางเหมือนที่เพลงที่นักเรียนได้ฟังไปในชื่อเพลง Good Morning นะคะอัดเป็นคลิปวิดีโอและส่งมาให้คุณครูดูนะคะในช่องทางไลน์ห้องไลน์กลุ่มของห้องนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า See you again next time. Goodbye. สวัสดีค่ะ.